มาเรื่องใหญ่แล้วครับ ถ้าวันหนึ่ง ระบบเงินดอลลาร์ที่เรารู้จักมันล่มสลาย แล้วโลกต้องหันกลับไปใช้ทองคำค้ำเงินอีกครั้ง ประเทศไทยเราจะรวยขึ้นทันที หรือจะจนลงกันแน่ หลายคนคิดว่าเรามีทองคำในคลังน้อย แต่ผมจะบอกว่าคุณอาจจะมองข้ามขุมทรัพย์ที่แท้จริงของประเทศไทยไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเปิดงบดุลของชาติ ให้ดูแบบหมดเปลือกว่าเราพร้อมแค่ไหนในระเบียบโลกใหม่ที่กำลังจะมาถึงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold and Bitcoin Live ครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องใหญ่ที่หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า ถ้าโลกต้องรีเซ็ตระบบการเงิน กลับไปใช้ทองคำจริง ๆ ประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนของเกมนี้ครับ เราพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์นี้แล้วหรือยัง พี่ๆเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราเห็นข่าวแปลกๆทุกวันใช่ไหมครับ ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีนกับรัสเซีย แห่ซื้อทองคำกันอย่างบ้าคลั่ง กลุ่มบริกส์ก็คุยกันว่าจะสร้างเงินสกุลใหม่ของตัวเอง กูรูระดับโลกอย่างเรดาริโอ ก็ออกมาเตือนเรื่องการล่มสลายของจักรวรรดิและฟองสบู่หนี้ก้อนมหึมา มันเหมือนมีพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัวอยู่ไกลๆ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะพัดมาทางบ้านเราหรือเปล่า ความเจ็บปวดของนักลงทุนคือความไม่รู้นี่แหละครับ ว่าเราควรจะเตรียมตัวรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไง ก่อนจะพูดถึงไทย เราต้องเข้าใจภาพใหญ่ของโลกก่อนครับ ว่าทำไมจู่ๆกูรูระดับโลกถึงออกมาพูดเรื่องนี้กันอย่างพร้อมเพรียง คนแรกที่เราต้องฟังคือเรดาริโอผู้ก่อตั้งกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาศึกษาประวัติศาสตร์ ห้าร้อย ปีแล้วพบว่าจักรวรรดิและสกุลเงินมันมีวงจรชีวิตของมัน เขาบอกว่าไม่มีระบบรัฐบาล ไม่มีระบบเศรษฐกิจ ไม่มีสกุลเงิน และไม่มีจักรวรรดิใดที่คงอยู่ตลอดไป แต่คนส่วนใหญ่กลับประหลาดใจและล้มละลายเมื่อมันพังทลายลงมา แล้วจุดตายมันอยู่ตรงไหน ดาริโอบอกว่า การมีสกุลเงินสำรองโลกนี่แหละ ที่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการล่มสลายของตัวเอง เพราะมันทำให้ประเทศนั้นกู้ยืมเกินตัว พิมพ์เงินมหาศาล จนสุดท้ายเงินก็เสื่อมค่าไปเอง เหมือนอเมริกาตอนนี้เป๊ะเลยครับ ถ้าดาริโอให้แผนที่ประวัติศาสตร์ ปีเตอร์ชิฟกูรูสายทองคำคือคนที่ชี้ให้เราเห็นสัญญาณไฟแดงที่กำลังกระพริบอยู่ครับ เขาบอกว่าหลักฐานที่ชัดที่สุดคือ พฤติกรรมของธนาคารกลางทั่วโลก เขาพูดเลยว่า การที่ราคาทองคำพุ่งกระฉูดในช่วงที่ผ่านมา มันขับเคลื่อนโดยธนาคารกลาง ไม่ใช่นักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆ คิดดูสิครับ คนวงในที่สุด เขากำลังเทขายพันธบัตรอเมริกา แล้วเอาเงินไปซื้อทองคำจริง เข้าคลัง นี่คือการบวชด้วยเงินว่าเขาไม่เชื่อใจดอลลาร์อีกต่อไปแล้วครับ แล้วทำไมธนาคารกลางทั่วโลกถึงต้องทำขนาดนี้ คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะเขาเห็นแล้วว่า ดอลลาร์กำลังถูกใช้เป็นอาวุธ พออเมริกาไม่พอใจใคร ก็ใช้มาตรการคว่ำบาตรตัดออกจากระบบ SWIFT อายัดเงินสำรอง อย่างที่ทำกับรัสเซีย ประเทศอื่นๆ ก็หนาวสิครับ เงินที่ฝากไว้กับอเมริกา อยู่ดีๆ อาจจะกลายเป็นศูนย์ได้ในพริบตา นี่คือความเสี่ยงที่ไม่มีใครอยากรับ จีน รัสเซีย และอีกหลายประเทศในกลุ่ม บริกส์ เลยต้องหาทางหนีทีไล่ ด้วยการลดการพึ่งพาดอลลาร์ และหันไปหาสินทรัพย์ที่เป็นกลางทางการเมืองอย่างแท้จริง ซึ่งก็คือ ทองคำ เพราะทองคำเป็นสินทรัพย์เดียวที่ไม่มีหนี้ของใครมาเกี่ยวข้อง ก็คือไม่ใช่หนี้ของใคร และไม่มีใครสามารถพิมพ์เพิ่ม หรืออายัดมันได้ตามใจชอบครับ แล้วถ้ามันต้องรีเซ็ตจริง ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น จิมริชาร์ดส์อดีตที่ปรึกษา ซี ไอ เอ บอกว่าทางเดียวที่จะฟื้นความเชื่อมั่นได้ คือต้องกลับไปผูกค่าเงินกับทองคำแต่จะใช้ราคาไหนล่ะ เขาบอกว่า ถ้าคุณต้องใช้ทองคำเพื่อฟื้นความเชื่อมั่น คุณจะสุ่มตัวเลขขึ้นมาไม่ได้ เขาคำนวณให้ดูเลยว่า เพื่อให้สมดุลกับเงินที่พิมพ์ออกมามหาศาล ราคาทองคำอาจจะต้องถูกประเมินค่าใหม่ไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ โอ้โห จากพันไป สองหมื่น กว่าเหรียญเนี่ย นี่คือสเกลของการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังพูดถึงครับ
เมื่อเราเห็นภาพใหญ่ของโลกแล้วว่าพายุกำลังจะมาตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะหันกลับมามองบ้านของเราครับ ผมจะใช้หลักการดินและฟ้าหรือ Earth and Sun ในการวิเคราะห์ ดินหรือสินทรัพย์ที่จับต้องได้ของเรา ทองคำคำถามแรกเลยไทยมีทองเท่าไหร่ เรามีทองคำในคลังประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่ ตัน อยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก ฟังดูอาจจะไม่เยอะแต่ถ้าวันนั้นมาถึงจริงแล้วราคาทองมันถูกประเมินใหม่ขึ้นไป สิบ เท่าตามทฤษฎีของริคาร์ดมูลค่าทองคำของเราก็จะเพิ่มขึ้น สิบ เท่าเหมือนกัน แต่นั่นยังไม่ใช่ไพ่เด็ดของเราครับ อาหารไพ่เด็ดจริง ๆ ของเราคืออาหารครับ ในภาวะวิกฤตที่เงินเป็นแค่กระดาษ อาหารคือทองคำที่แท้จริง และไทยคืออู่ข้าวอู่น้ำของโลก เราเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลก และล่าสุดอาหารไทยยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลกอันดับหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย นี่คือ hard asset ที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ และไม่มีใครคว่ำบาตรเราได้ครับ แร่หายากหรือ rare earth ยังไม่หมดครับ ใต้ดินเรายังมีทองคำแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซ่อนอยู่ นั่นคือแร่หายากหรือ rare earth ตอนนี้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตอันดับ หก ของโลกแล้วนะครับ แร่พวกนี้คือหัวใจของรถ อี วี ชิปคอมพิวเตอร์ไปจนถึงอาวุธล้ำสมัย การที่เรามีของแบบนี้อยู่ในมือ หมายความว่าเรามีอำนาจต่อรองมหาศาลในระเบียบโลกใหม่ครับ ศูนย์กลางการแพทย์หรือ Medical Hub อีกหนึ่งขุมทรัพย์ที่หลายคนมองข้ามคือศักยภาพด้านการแพทย์ของเราครับ พี่ๆรู้ไหมครับว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ถูกจัดอันดับให้เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกอันดับที่ หนึ่งร้อย และเป็นอันดับหนึ่งในไทย ห้า ปีซ้อน นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลไทยอีก ยี่สิบเจ็ด แห่งที่ติดอันดับโลก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานด้านสุขภาพที่แข็งแกร่งมาก ในโลกที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และคนให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น การเป็น medical hub คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ โครงสร้างพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์และสุดท้ายคือทำเลที่เรากำลังอัปเกรดให้เป็นสินทรัพย์ยุทธศาสตร์ผ่านโครงการ อี อี ซี และ Land Bridge โดยเฉพาะ Land Bridge ที่จะมาเป็นทางเลือกให้ช่องแคบมะละกาที่แออัดและมีความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์สูง มันคือการสร้างตัวเองให้เป็นหับที่โลกขาดไม่ได้ ที่ทุกขั้วอำนาจต้องมาใช้งานเรา ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรือจากจีนหรือญี่ปุ่นจะไปตะวันออกกลาง แทนที่จะต้องอ้อมช่องแคบมะละกา ก็สามารถมาเทียบท่าที่ฝั่งอ่าวไทย ขนส่งสินค้าข้ามแผ่นดินเราแค่ เก้าสิบ กิโลเมตร และไปลงเรืออีกลำที่ฝั่งอันดามัน ประหยัดเวลาไปได้ถึง สี่ถึงห้า วันเลยครับ นี่คือการเปลี่ยนจุดยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ ให้กลายเป็นอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจที่แท้จริง ฟ้าหรือพลังทางภูมิรัฐศาสตร์ของเรา ความเป็นกลางครับสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้แต่มีค่ามหาศาลของเราคือความเป็นกลาง อดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเคยพูดว่าไทยมีศักยภาพเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชีย ในแง่การลงทุน ในวันที่โลกไม่ไว้ใจกันเงินทุนจะไหลมาหาที่ปลอดภัย และไทยก็คือหนึ่งในนั้น ศิลปะการทูตแบบไผ่หลูลม หรือ Bamboo Diplomacy แล้วความเป็นกลางของเรามันไม่ใช่แค่ลมปากนะครับ แต่มันคือศิลปะการทูตที่เราใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ที่เรียกว่าการทูตแบบ hedging strategy เราไม่เลือกข้างแบบสุดตัว แต่เราปรับตัวไปตามสถานการณ์เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง ดูตัวอย่างง่ายๆครับ เราเป็นพันธมิตรทางการทหารที่เก่าแก่ที่สุดของอเมริกาในเอเชีย มีการซ้อมรบโคบราโกร่วมกันทุกปี แต่ในขณะเดียวกันกองทัพเรือของเราก็พยายามจะซื้อเรือดำน้ำจากจีน ในทางเศรษฐกิจเราเข้าร่วมกรอบความร่วมมือเอการเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกหรือ ไอ พี อี ซี ที่นำโดยอเมริกา แต่เราก็แสดงความสนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่ม บริกส์ ที่นำโดยจีนกับรัสเซียด้วย นี่คือการวางตัวที่ชาญฉลาดทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกขั้วอำนาจ และไม่มีใครมองเราเป็นศัตรูครับ ทางหนีที่ไล่ และความเป็นกลางของเรามันไม่ใช่แค่ลมปากนะครับ แต่มันคือทางหนีที่ไล่จริง ๆ เรามีการทำข้อตกลงใช้เงินสกุลล้นถิ่นค้าขายกับมาเลเซีย การค้ากับจีนก็ใช้เงินหยวนมากขึ้นเรื่อยๆ หมายความว่าถ้าวันหนึ่งระบบดอลลาร์มีปัญหา เราก็ยังมีเรือชูชีพลำอื่นให้ใช้ การค้าของเราไม่หยุดชะงัดครับ
พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนคงเริ่มเห็นภาพแล้วว่า ประเทศไทยเรามีของดีซ่อนอยู่เยอะมาก แต่คำถามสำคัญคือ แล้วเราในฐานะคนธรรมดา นักลงทุนรายย่อย จะเตรียมตัวรับมือกับโลกบทใหม่นี้ยังไงคำตอบก็อยู่ในหลักการเดียวกับที่ประเทศกำลังทำเลยครับ นั่นคือการกลับไปหาสินทรัพย์ที่แท้จริง หรือ hard assets จิมลิคัตบอกว่าชัดเจนว่า รูปแบบการป้องกันที่ง่ายที่สุด คือการจัดสรรครึ่งหนึ่งของพอร์ต ไปไว้ในสินทรัพย์แข็ง เช่นทองคำเงิน ที่ดิน หรือทรัพยากรธรรมชาติอื่น ๆ เรย์ ดาลิโอก็พูดในทำนองเดียวกันว่า เมื่อรัฐบาลพิมพ์เงินออกมามหาศาล สิ่งที่ควรทำคือ ซื้อหุ้น ทองคำและสินค้าโภคภัณฑ์ เพราะมูลค่าของมันจะสูงขึ้น ในขณะที่มูลค่าของเงินกระดาษจะลดลง นี่คือหลักการที่ใช้ได้เสมอในประวัติศาสตร์ ห้าร้อย ปีที่ผ่านมาครับ ในยุคที่เงินเฟ้อคือการเบี้ยวหนี้แบบเงียบๆของรัฐบาล การถือเงินสดไว้เฉยๆ ก็เท่ากับเรายอมให้ความมั่งคั่งของเรารั่วไหลไปเรื่อยๆครับ เรื่องทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความพร้อมของไทยในระเบียบโลกใหม่ ไม่ได้วัดกันที่ทองคำในคลังอย่างเดียวครับ แต่มันคือการที่เรามีพอร์ตโฟลิโอสินทรัพย์แข็งแกร่งที่หลากหลาย เรามีดินที่อุดมสมบูรณ์ สามารถผลิตอาหารเลี้ยงโลกได้ มีแร่แห่งอนาคต มีทำเลที่จะเป็น hub ที่โลกขาดไม่ได้ และเรามีฟ้าที่เปิดกว้าง เป็นกลาง มีทางหนีทีไล่ในยุคที่เงินกระดาษอาจไร้ความหมาย สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือความมั่งคั่งที่แท้จริงของชาติ และคือสิ่งที่ทำให้เราไม่จนลง แต่มีโอกาสรวยขึ้นด้วยซ้ำครับ สรุปอีกครั้งนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการมองภาพใหญ่ของโลกว่า การรีเซ็ตระบบการเงินครั้งใหญ่ อาจกำลังจะมา กูรูระดับโลกอย่างเรย์ ดาลิโอ ปีเตอร์ชิฟ และจิมริคาร์ดต่างออกมาเตือนในทิศทางเดียวกันว่า ระบบเงินดอลลาร์กำลังสั่นคลอน และทองคำกำลังจะกลับมามีบทบาทสำคัญอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จากนั้นเราหันกลับมามองประเทศไทย และพบว่าความแข็งแกร่งของเราไม่ได้มีแค่ทองคำ สองร้อยสี่สิบสี่ ตันในคลัง แต่เรามีดินที่แข็งแกร่งมาก นั่นคือการเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลก การเป็นแหล่งผลิตแร่หายากอันดับ หก ของโลก การเป็นศูนย์กลางการแพทย์ระดับโลก และการมีโครงสร้างพื้นฐานอย่าง อี อี ซี และ Land Bridge ที่จะทำให้เราเป็นศูนย์กลางที่โลกขาดไม่ได้ และเรายังมีฟ้าที่เปิดกว้าง นั่นคือความเป็นกลางทางการเมือง ที่ทำให้เราเป็นหลุมหลบภัย และการมีทางหนีทีไล่ทางการเงิน ผ่านการใช้สกุลเงินท้องถิ่นกับคู่ค้า ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่า ประเทศไทยไม่ได้แค่เตรียมพร้อมสำหรับมาตรฐานทองคำอย่างเดียวครับ แต่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับโลกบทใหม่ ที่ความมั่งคั่งจะถูกนิยามด้วยสินทรัพย์ที่จับต้องได้ และความยืดหยุ่นทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งนี่อาจเป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทย และสำหรับเราทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at sign คิม Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินและขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ